สวัสดีค่ะ มนัชนกศรีสุพรรณ ผู้เชี่ยวชาญผลิตภัณฑ์ Fisher Bioreagent ค่ะ กลับเข้ามาที่ Fisher Bioreagent Portfolio นะคะ ตัวสารเคมี Fisher Bioreagent ของเราก็จะแบ่งเป็นกลุ่มหลักๆ 3 กลุ่มก็คือกลุ่ม Life Science Solvent นะคะ แล้วก็กลุ่ม Dry Buffer และกลุ่มสุดท้ายจะเป็นกลุ่ม Buffer Solution ค่ะ สำหรับกลุ่ม Life Science Solvent นะคะ ตัวสินค้าที่เรามี Support ก็จะเป็นพวก Isopropanol DMSO Water เกรดต่างๆ ที่ใช้ในงาน Biotech และ Life Science นะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็น Ethanol ที่จะมีตั้งแต่ 100% 80% แล้วก็ 70% ให้เลือกใช้ตามแอปพลิเคชันได้เลยค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นตัว Water ที่ใช้ในงาน Biotech แล้วก็งาน Life Science ต่างๆนะคะ ก็จะมีแต่ละเกรดแต่ละไซส์แยกย่อยนะคะ ยกตัวอย่างตัวแรกจะเป็น Water Molecular Biology Grade ตัวนี้ก็จะผ่านตัวกรองฟิลเตอร์ 0.03 ไมครอน แล้วก็เป็นน้ำ DI นะคะ ส่วนแอปพลิเคชันที่ใช้งานเกี่ยวกับด้าน RNA แล้วก็จะมี Water ที่เป็น RNA Grade ตัวนี้จะเป็นน้ำ Autoclave แล้วก็จะเป็น DEPC ผ่านตัวกรอง 0.2 ไมครอนนะคะ ส่วนงานด้าน PCR qPCR ตัวนี้เราก็มี support ตั้งแต่ 1 ลิตรไปจนถึง 10 ลิตรเลยค่ะ ถัดมาจะเป็นกลุ่มของ Dry Buffer นะคะ อย่างหน้าสไลด์ที่ยกตัวอย่างขึ้นมาจะเป็น สูตรการเตรียม buffer ใช้เองในห้องปฏิบัติการนะคะ เนื่องจากว่าอาจจะมีบางแลบมีนักวิทย์บางท่านที่ถนัดแล้วก็สะดวกในการเตรียม buffer เตรียมสารเคมีใช้เองมากกว่าที่แบบซื้อเป็นสำเร็จรูปพร้อมใช้เนาะตัวเนี้ยเราก็จะมีเป็นเหมือนเป็นสูตรบอกว่าถ้าเราเตรียม PBS 1 ลิตร 10 ลิตร 20 ลิตร เราต้องใช้สารตัวไหนในปริมาณเท่าไหร่บ้าง อันนี้เราก็จะยกตัวอย่างมาให้ดูตามสไลด์นะคะ อย่างเช่น PBS 10x เราก็จะมีสารเคมีหลักๆที่ต้องใช้เตรียมก็คือโพแทสเซียมคลอไรด์โซเดียมคลอไรด์ โซเดียมฟอสเฟตหรือพวก ไฮโดรคลอริก acid แล้วก็จะมีพวกเป็นน้ำ molecular grade เป็นต้นนะคะ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นการเตรียม buffer TBE TAE อันนี้เราก็คือยกตัวอย่างมาให้ หรือถ้าหลังจาก webinar เสร็จลูกค้าท่านใดอยากได้สูตรอันนี้ไปเป็น แนวทางก็สามารถติดต่อเราเข้ามาได้ค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะส่งเอกสารให้ได้ค่ะ ถัดมาจะเป็นกลุ่มของ Buffer Solution นะคะ ในสไลด์เมื่อกี้เนาะเราก็บอกไปว่านักวิทย์ท่านใดที่ถนัดการเตรียม buffer เอง เตรียมสารเคมีเอง ส่วนสไลด์นี้จะเป็น supply ในด้านของความสะดวก ความง่ายในการใช้งาน เพราะว่าเขาจะเป็น buffer solution พร้อมใช้มาได้เลย ยกตัวอย่างอันแรกจะเป็นตัว buffer PBS นะคะเราก็จะมีจำหน่ายตั้งแต่ 1x 10x มีตั้งแต่ไซส์ 100 ml ไปจนถึง 20 ลิตรค่ะ หรือถ้าท่านใดต้องการเป็นไซส์ใหญ่กว่านี้ หรือไซส์จำเพาะเป็นไซส์มากกว่านี้ ก็ติดต่อทางเราเข้ามาได้ค่ะ เราพร้อมที่จะ support ให้ ถัดมาจะเป็นกลุ่ม buffer TBS TAE TBE นะคะ ก็จะมีตั้งแต่ 1x 10x 50x แล้วก็ไซส์ใหญ่สุดตอนนี้ที่เรามีคือ 20 ลิตรนะคะ ค่ะยกตัวอย่างเช่น งาน PCR workflow นะคะ ขั้นตอนแรกเราก็คือต้องเหมือนเตรียมตัวอย่างสกัด DNA เนาะแล้วก็จะมีsupply มาตั้งแต่กลุ่มน้ำแล้วก็เป็นกลุ่ม buffer กลุ่ม detergent นะคะ อย่างพวก Tris buffer TE buffer จะเป็นกลุ่มน้ำ RNA grade น้ำ molecular grade นะคะ แล้วก็จะเป็นกลุ่มพวก component หรือพวกกลุ่ม reagent ก็จะมีเป็นพวก isopropanol แล้วก็ Protease K ค่ะ อีกอันก็จะเป็นในกลุ่มของเอทานอลนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ 100% 80% อันนี้ก็ให้เลือกได้ตามการใช้งานเลยค่ะ ถัดมาจาก PCR workflow เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเข้าสู่กระบวนการ gel electrophoresis เนาะ ตัวที่เรามี support ก็จะมีตั้งแต่ตัว TAE buffer TBE buffer จะเป็น Tween 20 เป็นยูเรีย เป็นกลีเซอรอลนะคะ ตัวเนี้ยเราก็จะมีกลุ่มสารที่ใช้ในงาน gel electrophoresis ไม่ว่าจะเป็นแบบ Western blot นะคะอย่างเงี้ยเราก็มี support ให้ หรือว่าลูกค้าท่านไหนที่มีใช้งานอยู่แล้ว หรือสนใจอยากจะลองเปลี่ยนมาใช้ของทาง Fisher Bioreagents ตอนนี้ก็สอบถามเข้ามาได้ค่ะ ตอนนี้เรากำลังทำเกี่ยวกับพวก trial program เราก็อาจจะมีตัวสารบางอย่าง หรือเป็นตัวสารเคมีที่ลูกค้าต้องการทดลองใช้ก่อนอย่างเงี้ยเราก็มีให้ค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นกลุ่มของAuto Product ที่จะเป็นในส่วนของ consumable นะคะ กลุ่มสินค้าสิ้นเปลืองเนาะแล้วก็จะมีตั้งแต่เป็นกลุ่ม airborne disinfector หรือจะเป็นเครื่องพ่นฆ่าเชื้อในอากาศ ยิ่งช่วงนี้จะเป็นช่วงโควิดอยู่นะคะ ท่านใดที่ ต้องการเครื่องพ่นฆ่าเชื้อ ไม่ว่าจะเป็นทั้งฆ่าเชื้อแบคทีเรีย จุลินทรีย์ ลายีสต์หรือจะเป็นเชื้อโควิด อันเนี้ยเราก็จะมี support ให้นะคะ แล้วก็ถัดมานะคะจะเป็นกลุ่มliquid handling ค่ะ จะเป็นพวก ของใช้สิ้นเปลืองในห้องปฏิบัติการของเราเลยว่าจะเป็นที่ pipette แล้วก็เป็นตัว dispenser นะคะ หรือ pipette controller ตัวเนี้ยเราก็มีให้ค่ะ ถัดมาจะเป็นในกลุ่มของงานด้านการกรองด้าน filtration นะคะ แล้วก็จะมีพวกเป็นsyringe filter membrane filter หรือจะเป็นตัว sample vial นะคะ ตัวเนี้ยเราก็มี supply ให้ค่ะ ถัดมาอีกอันอยู่ในงานด้านการกรองเหมือนกันนะคะ จะเป็นตัวกรองแบบ Autofill Vacuum Filtration แบบ sterile นะคะ ก็จะมีทั้งเป็นแบบกรวยกรอง แล้วก็เป็นแบบตัวกรวยกรองกับตัวหลอด centrifuge พร้อมใช้งานได้เลยค่ะ อย่างตัวนี้นะคะคือที่กล่าวไปว่าจะเป็นตัว Airborne Disinfector จะเป็นเครื่องพ่นฆ่าเชื้อในห้องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อจุลินทรีย์แบคทีเรีย รายีสต์หรือเป็นเกี่ยวกับพวกโควิดในสถานการณ์ปัจจุบันตัวนี้ก็สามารถทำได้นะคะ หรือถ้าสนใจอยากจะให้ทาง ผู้แทนขายหรือทางเรานะคะ ติดต่อกลับไปหรือต้องการไปทดลองใช้ก่อนอันนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับนักวิทยาศาสตร์หรือลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจในสินค้า Fisher Bioreagent หรือจะเป็นกลุ่มของสินค้า Consumable สินค้าสิ้นเปลืองทั่วไปนะคะ สามารถติดต่อมาชนกได้นะคะ ที่ อีเมลแล้วก็เบอร์โทรตามสไลด์นี้เลย ส่วน Product อื่นทางด้าน Life Science แล้วก็ Biotech สามารถติดต่อได้ที่คุณพงษ์พัฒน์เลยนะคะ